พระวาจาประจำวันอังคารที่ 4 มกราคม 2022 เทศกาลพระคริสตสมภพ บทอ่านจากจดหมายของนักบุญยอห์นอัครสาวกฉบับที่ 1 ท่านที่รักทั้งหลาย เราจงรักกัน เพราะความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่มีความรักย่อมเกิดจากพระเจ้า และรู้จักพระองค์ ผู้ไม่มีความรักย่อมไม่รู้จักพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักของพระเจ้าปรากฏให้เราเห็นดังนี้ คือ พระเจ้าทรงส่งพระบุตรเพียงพระองค์เดียวมาในโลก เพื่อเราจะได้มีชีวิตโดยทางพระบุตรนั้น ความรักอยู่ที่ว่าพระเจ้าทรงรักเรา และทรงส่งพระบุตรของพระองค์มา เพื่อชดเชยบาปของเรา มิใช่อยู่ที่เรารักพระเจ้า พระวรสารบุญมาระโก เมื่อเสด็จขึ้นจากเรือ พระเยซูเจ้าทรงแลเห็นประชาชนจำนวนมากก็ทรงสงสาร เพราะเขาเหล่านั้นเป็นดังฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยง พระองค์จึงทรงเริ่มสั่งสอนเขาหลายเรื่อง เนื่องจากเป็นเวลาเย็นมากแล้ว บรรดาศิษย์จึงเข้ามาเฝ้าพระองค์ทูลว่า สถานที่นี้เป็นที่เปลี่ยว และเป็นเวลาเย็นมากแล้ว ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ประชาชนไปซื้ออาหารกินตามชนบทและตามหมู่บ้านรอบๆนี้เถิด พระองค์ตรัสตอบว่า ท่านทั้งหลายจงหาอาหารให้เขากินเถิด บรรดาศิษย์จึงทูลถามว่า พวกเราจะต้องไปซื้ออาหารสัก200เหรียญมาให้เขากินหรือ พระองค์ตรัสว่า ท่านมีขนมปังกี่ก้อน ไปดูซิ บรรดาศิษย์ไปดู แล้วกลับมารายงานว่า มีขนมปังอยู่5ก้อน กับปลา2ตัว พระองค์จึงทรงสั่งให้ทุกคนนั่งลงเป็นกลุ่มๆ ตามพื้นหญ้าสีเขียว เขาก็นั่งลงเป็นกลุ่มๆ กลุ่มละ100คนบ้าง 50คนบ้าง พระองค์ทรงรับขนมปัง5ก้อน กับปลา2ตัวขึ้นมา ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้น มองท้องฟ้า แล้วทรงกล่าวถวายพระพร ทรงบีบขนมปัง ส่งให้บรรดาศิษย์ไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ทั้งยังทรงแบ่งปลา2ตัว แจกจ่ายให้ทุกคนด้วย ทุกคนได้กินจนอิ่ม แล้วยังเก็บเศษขนมปัง และปลาที่เหลือได้ถึง12กระบุงเต็ม จำนวนคนที่กินขนมปังครั้งนั้น มีผู้ชายถึง 5,000 คน ข้อคิด ต่อหน้าสถานการณ์คับขันของการที่มีผู้คนนับพันนับหมื่นที่ต้องจัดหาอาหารให้กิน สาวกใช้ตรรกะมนุษย์ในความพยายามโยนความรับผิดชอบให้พ้นตัว เริ่มจากการทูลเสนอให้พระเยซูเจ้าส่งผู้คนไปหาอาหารและที่พักตามรายทาง ซึ่งเป็นเรื่องลำบากและแทบจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อคำนึงถึงคนจำนวนมาก ต่างเพศต่างวัย และแม้จะพยายามทำเช่นนั้น ก็คงต้องแย่งกันซื้อ แย่งกันหาอาหารตามร้านไม่กี่แห่ง แถมในช่วงเวลาเช่นนั้น ร้านรวงคงไม่มีอาหารเหลือให้จำหน่ายอีกต่างหาก และแม้จะมีก็คงไม่เพียงพอ ต่างกับตรรกะของพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงเริ่มแบ่งอาหารเท่าที่มี แม้เล็กน้อย ทรงต้องการจะบอกโดยนัยว่า ตราบใดที่ยังใช้ตรรกะมนุษย์ คนขัดสนก็ยังจะมีอยู่ ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2022